สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันทางไลฟ์สดทาง Facebook นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ด้วย วันนี้ผมนำเอาผลิตภัณฑ์ของศูนย์ซีเกรนสองผลิตภัณฑ์มานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ เอาไปบริโภคกันในราคาพิเศษ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยตรงจากสองผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะอยู่ในช่องท้องของเรา อยู่ในบริเวณลำไส้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันทั้งร่างกายนะครับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาจากหลายจากหลายที่หลายทางด้วยกัน แต่การที่รวมตัวกันของเม็ดเลือดขาว เพื่อที่จะเอาไว้ดูแลเรื่องของการติดเชื้อการมีสารแปลกปลอมต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย การทำลายสิ่งไม่ต้องการต่างๆ ออกจากร่างกายไปนั้น ฐานทัพใหญ่ของภูมิคุ้มกันของร่างกายอยู่ที่ลำไส้ นะครับ อยู่ที่ช่องท้อง ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญอีกอันหนึ่ง พิเศษอีกวันหนึ่งนะ ที่ผมได้นำเอาเรื่องของ Product สองตัวเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมเพื่อเอาไปบริโภคกัน อร่อยด้วย ราคาถูกด้วย แล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งด้วย นั่นคือผลิตภัณฑ์สองตัวที่ว่านั่นก็คือตัว Probiotic กับตัวปันนะ Probiotic นี่เป็นจุลินทรีย์นะฮะเป็นจุลินทรีย์ทั้งหมด สิบสี่ สายพันธุ์เลยของศูนย์ซีเกรนนะครับ สิบสี่ สายพันธุ์ เตรียมมาอย่างดีจากต่างประเทศนะครับผลิตมาจากต่างประเทศอย่างดี แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็เอามาใช้บริโภคเป็นซองๆนะครับ เป็นซองๆ ฉีกซองเทใส่ปาก ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วจบเลย แต่ในที่นี้เรามีโปรโมชั่นร่วมกันกับปันนะ ก็ขอเสนอวิธีการบริโภคคือฉีก Probiotic หนึ่งซอง เทใส่ปาก แล้วดื่มน้ำปันนะตามหนึ่งแก้ว สมบูรณ์แบบมากสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายในวันนี้นะครับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยคือเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ ในร่างกายเรามีเกือบสิบชนิด เพื่อใช้ในการรวมกลุ่มกันเป็น ระบบภูมิคุ้มกัน เม็ดเลือดขาวเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการ จับในการทำลายในการย่อยในการตรวจหาเป็นสายสืบด้วยนะครับทำงานกันเป็นระบบ ไขกระดูกเป็นแหล่งสร้างเม็ดเลือดขาว ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยสร้างเม็ดเลือดขาวด้วย แล้วไขกระดูกที่สร้างเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับก็จะส่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกาย หรือตามต่อมน้ำเหลืองของร่างกายนั่นเอง ต่อมน้ำเหลืองที่มีขนาดใหญ่สุด แล้วก็มี จำนวนของเม็ดเลือดขาวที่มีมากสุดก็คือที่ช่องท้องของเรา จึงเป็นฐานทัพใหญ่ของ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งเป็นระบบที่เราจะต้องดูแล ให้ เขามีความสมบูรณ์ ให้เขา มีสมรรถนะสูงสุดในการทำงานให้กับร่างกายของเรานะครับ ดังนั้น ภูมิคุ้มกันจึงเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตเลย ถ้าร่างกายของเราไม่มีภูมิคุ้มกันเราอยู่ไม่ได้ ถ้าภูมิคุ้มกันเรากลายเป็นศูนย์ เชื้อต่างๆที่อยู่นอกตัวเราเนี่ยภายนอกรอบตัวเราจะเข้าทำลายร่างกายทันที แล้วก็สามารถที่จะเสียชีวิตได้ทันทีเช่นเดียวกัน งั้นภูมิคุ้มกันจึงเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลนะครับ ภูมิคุ้มกันของเราที่อยู่ในต่อมน้ำเหลืองของร่างกายทั่วๆไป เช่นใต้รักแร้ที่ขากรรไกรที่ขาหนีบที่ทรวงอกต่างๆ ก็เป็น แหล่งที่สำหรับเอาไว้เก็บรักษาภูมิคุ้มกันของเราเช่นเดียวกัน แต่ก็อยู่ในปริมาณที่น้อยกว่า เมื่อเทียบกับที่ช่องท้องของเรานะครับ ที่มีภูมิคุ้มกันมาก ภูมิคุ้มกันเนี่ยเราสามารถสร้างได้ และมันก็สามารถที่จะลดลงไปให้อ่อนแอลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ที่พฤติกรรมของตัวเราเอง ถ้าเผื่อเราเป็นผู้ที่หมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ เป็นผู้ที่มีจิตใจ เบิกบาน ผ่อนคลายอยู่เสมอ ไม่เครียดไม่กังวลนะฮะ แล้วเราก็เป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี สนุกกับใช้การใช้ชีวิต นั่นคือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อารมณ์เป็นตัวที่จะไปกระตุ้นให้ระบบฮอร์โมนของร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง เข้าไปสร้างสิ่งแวดล้อม ฮอร์โมนไปสร้างสิ่งแวดล้อม ไปควบคุมสิ่งแวดล้อมภายในร่างกาย เพื่อให้ภูมิคุ้มกันของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กันเป็น อยู่กันเป็นกลุ่มก้อน อยู่กันอย่างมีระบบ แล้วก็ทำงานกันอย่างเป็นระบบ ภูมิคุ้มกันนะฮะ ดังนั้นฮอร์โมนจึงมีความสำคัญ อารมณ์จึงมีผลต่อโดยตรงต่อฮอร์ ต่อฮอร์โมนของร่างกาย และฮอร์โมนก็จะไปจัดระเบียบภูมิคุ้มกันให้เกิดความแข็งแรงเช่นเดียวกัน อาหารการกินก็มีส่วนในการทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอก็ได้แข็งแรงก็ได้ ถ้าเผื่อเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เรากินอาหารที่ทำลายสุขภาพ เช่นดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ กินอาหารพวกจังก์ฟู้ด พวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ที่ เป็นอาหารที่มีสารปรุงแต่ง มีสารพิษ หรือมีสารเสริมต่างๆ มากเพื่อหวังในการ ที่จะให้มีรสอร่อยต่างๆ พวกนั้น อันนั้นก็จะเป็นอาหารที่ทำให้ร่างกายของเรานั้น สูญเสียพลังงานเยอะในการจัดการกับส่วนเกินที่ไม่ต้องการจากอาหารต่างๆเหล่านั้น พลังงานของเราที่สูญเสียไปก็มีผลต่อภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันของเราก็จะอ่อนแอลงได้ ดังนั้นการรักษาพลังงานของร่างกายของเราไว้จึงเป็นตัว รักษาภูมิคุ้มกันได้อย่างดีด้วย ข้อต่อมาก็คือเรื่องของ ออกกำลังกาย นะครับ ออกกำลังกาย ถ้าเผื่อเราเป็นผู้ที่มีเวลาว่าง แล้วก็อยากจะให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ ก็มักจะมีเวลาในการออกกำลังกายสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ การทำให้เราเหนื่อย การทำให้หัวใจเต้นเร็ว ทำให้สูบฉีดเลือดได้เร็วมากขึ้น การที่ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัว คลายตัวหดตัวคลายตัว เพื่อทำให้เกิดการใช้พลังงานเกิดการเผาผลาญพลังงานและเกิดพลังงานออกมาจากร่างกายเช่นการเดินการวิ่งการเล่นเวทการขี่จักรยานการว่ายน้ำต่างๆก็จะเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายนั้นเกิดมีแรงต้านนะครับเราต้องพยายามออกกำลังกายเพื่อสู้กับแรงต้านของร่างกายการสู้กับแรงต้านของร่างกายในการออกกำลังกายนี่แหละครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะไปตัวเป็นตัวกระตุ้น ให้ภูมิคุ้มกันมีความพร้อมอยู่เสมอในการทำงานเมื่อไหร่ที่มีสิ่งที่แปลกปลอมออกเข้ามาจากร่างกายก็จะถูกทำลายโดยตรงสังเกตได้นะฮะในคนที่เขามี ภูมิคุ้มกันแข็งแรงไม่ติดเชื้อง่ายไม่เป็นหวัดบ่อยและก็สุขภาพแข็งแรงจะสดชื่นแข็งแรงยิ่งถ้าเผื่อเรา ออกกำลังกายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้การสูบฉีดของเลือดของเราดีแข็งแรงทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมมันก็ทำให้เป็นตัวเสริมทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีมากเพราะในร่างกายของเราเวลาที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยไหลเวียนไปในหลอดเลือดเนี่ยเม็ดเลือดขาวหรือภูมิคุ้มกันเข้าไปด้วยแนบเข้าไปด้วยก็จะมีปะปนกันอยู่ในระบบเลือดอยู่ตลอดเวลานั้นถ้าเผื่อเรามีการสูบฉีดเลือดที่ที่ที่ดีจากการออกกำลังกายการที่ทำให้หัวใจทำงานได้แรงขึ้นเร็วขึ้นนั้นเลือดก็จะไหลเวียนในร่างกายเร็วขึ้นก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกัน ของร่างกายโดยเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือดเนี่ยก็จะสามารถไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายไหลเวียนอยู่ในร่างกายได้เร็วขึ้นเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบในการจับกลุ่มต่างๆของสิ่งแปลกปลอมได้ฉับไวมากขึ้นดังนั้นคนที่ออกกำลังกายอยู่เสมอๆก็จะแข็งแรง จะไม่ป่วยง่ายแล้วก็จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานกันอย่างดีเยี่ยม วันนี้ผมก็นำเอา ผลิตภัณฑ์สองตัวมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็จะมีตัว Probiotic ตัวหนึ่งนะตัว Probiotic นี้จะเป็นตัวที่ทำงานอยู่ในในในระบบลำไส้ของเราแล้วก็สารคัดหลั่งที่เกิดจากจุลินทรีย์ของ Probiotic นี้ก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อเอาไปดูแลร่างกายในส่วนอื่นๆให้แข็งแรงด้วยให้ฟื้นฟู สุขภาพให้แข็งแรงด้วย Probiotic นี้อย่านึกว่าเรากินเข้าไปแล้วก็ทำงานอยู่อยู่แค่ลำไส้นะครับไม่ใช่นะครับลำไส้นะทำงานอยู่ด้วยระบบหนึ่งอยู่แล้วนะครับ Probiotic ทำงานอยู่ในระบบลำไส้อยู่แล้วเพื่อช่วยปรับสมดุลช่วยปรับ พี เอช ต่างๆของของลำไส้ของเราแล้วก็เป็นการกำจัดแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียตัวเกเรให้ลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับก็ทำให้ลำไส้นั้นทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ทำความสะอาดลำไส้ได้ดีขึ้น นั่นคือการทำงานของ Probiotic ในทางเดินอาหารคือลำไส้ของเราแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับตัว Probiotic ซึ่งประกอบด้วยจุลินทรีย์สิบสี่สายพันธุ์เขามีสารคัดหลั่งเวลาเขาย่อยอาหารจากอาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละก็ใช้อาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละเป็นอาหารของเขาด้วยเมื่อได้รับอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะหลั่งออกมาเป็นสารคัดหลั่ง ออกมาจากตัวเขาเอง และสารคัดหลั่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นชีวโมเลกุล แทรกซึมผ่านเข้าสู่ร่างกายได้จากการผ่านผนังลำไส้ แล้วก็ผ่านเข้าสู่ระบบเลือด แล้วก็นำไปหล่อเลี้ยงอยู่ทั่วร่างกาย ดังนั้นสารคัดหลั่งของจุลินทรีย์ต่างๆ ก็วิ่งอยู่ในร่างกายของเราทั่วทั่วทั่วไปอยู่แล้ว เพื่อดูแลเรื่องของสมอง การทำงานของสมองให้ดีขึ้น การฟื้นฟูอวัยวะ การฟื้นฟูตับอ่อน การควบคุมน้ำตาล Probiotic ควบคุมน้ำตาลได้นะครับ ถ้าเผื่อเรากินกันอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ ก็สามารถที่จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วย เพราะว่าเขาไปมีส่วนในการฟื้นฟูตับอ่อน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ นอกจากนั้นในตัวแบคทีเรียหรือในจุลินทรีย์ที่มีในในช่องท้องที่เราใส่เข้าไปนั้นนะของในของ Probiotic ของเราเนี่ย ก็จะดูแลในตลอดเส้นทางของลำไส้ ตั้งแต่ลำไส้เล็กไปจนต่อถึงลำไส้ใหญ่ จากลำไส้ใหญ่ก็ต่อไปจนถึงทวารหนักของเราก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์ของเราสิบสี่สายพันธุ์อยู่เป็นตัวกาดเป็นตัวควบคุมเป็นตัวดูแลให้ทุกอย่างของลำไส้เราตั้งแต่ลำไส้เล็กจนสู่จนถึงลำไส้ใหญ่จนถึงช่องทวารหนัก เกิดความสะอาด เกิดมีความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Probiotic แล้วส่วนของสารคัดหลั่งก็ทำงานในระบบระบบเลือดไป หลายคนที่ใช้ Probiotic ชอบใจมากนะครับ เพราะว่าที่เรานำเข้ามาแล้วปรากฏว่าขับถ่ายดีนะครับ การดูแลของร่างกายดูความสดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะนี่คือส่วนของ Probiotic ที่ ที่เราจำหน่ายอยู่ วันนี้เราก็นำมาเสนอซื้อ Probiotic ห้ากล่อง แล้วก็สั่งปันนะอีกห้ากล่อง ปันนะนี่คืออะไรคือผงที่สกัดมาจาก ผล Acerola Cherry นะครับ เป็นวิตามินซีที่เข้มข้นแล้วก็เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนของวิตามินซีที่เป็นสารเคมีเลยใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัววิตามินซีนี่แหละก็จะเข้าไปทำหน้าที่ร่วมกันกับตัว Probiotic จริงๆเขาต่างคนต่างทำหน้าที่ หน้าที่เขาไม่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ความที่ไม่เหมือนกันของหน้าที่เนี่ยพอรวมกันไปแล้วออกมาเป็นผลงานที่เป็นผลงานเดียวกัน ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันเกิดความแข็งแรงอย่างฉับไว อันนี้ก็เป็นส่วนของปันนะ ที่ทำให้มีประโยชน์ ทำให้เซลล์แข็งแรงนะครับ วิตามินซีเนี่ยมีอยู่ในเนื้อเยื่อของเซลล์ทั่วร่างกาย ถ้าเผื่อเราเพิ่มวิตามินซีอย่างถูกต้องเหมาะสม ก็ทำให้เนื้อเยื่อของเราแข็งแรงนะครับ เซลล์ต่างๆจะแข็งแรง ไม่บุบสลายง่าย ไม่ไม่เสียหายง่าย มันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการป้องกันมะเร็งเช่นเดียวกันได้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เนื้อเยื่อหุ้มเซลล์ของเรามีวิตามินซีอยู่เพียงพอเนี่ย ความเหนียวความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อต่างๆของเซลล์ต่างๆก็จะดีมาก การสร้างคอลลาเจน การสร้างอิลาสติน เพื่อทำให้เกิดความยืดหยุ่นของในเนื้อเยื่อก็ดี หลอดเลือดก็ดี หรือใน ทุกๆเซลล์ของเราเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วด้วยนะฮะ เรื่องของความยืดหยุ่นก็จะมีความยืดหยุ่นสูงเมื่อมีความยืดหยุ่นสูงก็ทำให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง นะครับเกิดความแข็งแรงเกิดความอึด อดทน และการออกกำลังกายเป็นประจำก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกัน และก็เป็นตัวกระตุ้นให้วิตามินซีทำงานได้ดีมากขึ้นวิตามินซีเนี่ยเขาทำงานได้ดีมากถ้าอยู่ร่วมกันกับโปรตีนที่มีคุณภาพสูงอย่างเช่นตัวโปรตีนสมบูรณ์อย่างเช่นถ้าเผื่อเราใช้ตัวอะมิโน myzegrain ที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นชนิดเม็ดของเราอันนั้นจะเป็นสารตั้งต้นในการใช้สร้างโปรตีนในร่างกายเมื่อเป็นสารตั้งต้นสร้างโปรตีนออกมาแล้วโปรตีนที่ออกมานั้นก็จะเป็นโปรตีนสมบูรณ์โปรตีนสมบูรณ์มีอิทธิพลสูงมากต่อร่างกายในการฟื้นฟูในการซ่อมแซมทุกอย่าง ของร่างกายและพอมาเจอกับวิตามินซีด้วยแล้วเนี่ย เขาเป็นเกลอกันเลยนะครับเป็นเกลอเป็นเป็นเพื่อน สนิทที่ซี้ปึกกันเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันตลอดเวลาที่ไหนมีวิตามินซีที่นั่นต้องมีโปรตีน และยิ่งถ้าเป็นโปรตีนสมบูรณ์ด้วยแล้วนะคือเป็น absolute โปรตีนที่มีคุณภาพของโปรตีนสูงมากต่างกับโปรตีนธรรมดาที่เรากินไปจากนมจากไข่จากเนื้อสัตว์ต่างๆก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่ใช่โปรตีนสมบูรณ์ ใช้ซ่อมร่างกายได้ไหมได้เหมือนกันนะซ่อมแซมร่างกายได้ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายได้เหมือนกันแต่ว่าทำงานได้ไม่ดีเท่าโปรตีนสมบูรณ์เพราะโปรตีนสมบูรณ์นี่จะมีอยู่ใน ท่านที่กินตัว กรดอะมิโนจำเป็นเท่านั้นนะเพราะมันเป็นสารที่เข้มข้นจึงพอเพียงต่อการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ได้เมื่อโปรตีนสมบูรณ์ไปเจอกับวิตามินซีเข้าแล้วก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงภูมิคุ้มกันของเราของร่างกายของคนเราก็ประกอบด้วยโปรตีนเช่นเดียวกันมันก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเม็ดเลือดขาวก็คือโปรตีนนี่เองดังนั้นทั้งตัว Probiotic ก็ดีทั้งปันนะก็ดีนะวิตามินซีก็ดีทั้งตัวแอมโมไบซิเกรนก็ดีสามส่วนนี้สามเกลือนี้จึงทำงานประสานกันอย่างกลมกลืนเพื่อให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันที่เหนียวแน่นแข็งแรงสมบูรณ์มาก ดังนั้นวันนี้จึงเป็นที่มาของโปรโมชั่นที่เรานำเสนอในวันนี้นะฮะจึงขอแจ้งให้ทราบว่าถ้าท่านสั่งตัว Probiotic ห้ากล่อง สั่งตัว ปันนะห้ากล่องสองอย่างรวมกันอย่างละห้ากล่องนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทวันนี้ท่านไม่ต้องจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ท่านจ่ายเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจ่ายเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทและ ไม่เพียงอย่างเท่านั้นนะท่านก็จะได้รับแถมตัวแอมโมไบซิเกนไปอีกถึงห้าขวดด้วยวันนี้ก็เลยมีตองห้าเลยนะห้าห้าห้ามีตัว Probiotic ห้ากล่องปันนาห้ากล่องแถมตัวแอมโมไบซิเกนห้าขวดในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเอาไว้ทานกันทานกันได้เป็นเดือนเลยนี่จึงเป็นที่มาของโปรโมชั่นวันนี้เพื่อที่จะหวังผลให้ ท่านผู้ชมได้เอาไปใช้เอาไปบริโภคในการที่จะทำให้เรานั้นเกิดความสดชื่นแข็งแรงวิธีการบริโภคทำยังไงครับ เตรียม ถ้าถ้าเผื่อจะให้ดีนะเตรียมน้ำปันนะก่อนน้ำปันนะสี่ซองต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผสมกันเก็บแช่ใส่ตู้เย็นไว้ปันนะสี่ซองกับน้ำสะอาดอุณหภูมิห้องธรรมดาหนึ่งลิตรนะ แล้วคนแป๊บเดียวก็ละลายละแล้วก็เข้าไปแช่ตู้เย็นไว้หลังจากนั้นเวลาจะจะทาน แล้วก็เอา Probiotic หนึ่งซองฉีกเทใส่ปากเป็นผงนะ แล้วก็เอาน้ำปันนะเทใส่แก้วสักแก้วหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีทานร่วมกันกับโปรทานร่วมกันกับอะมิโนไบซีเกรนสองเม็ดนะครับทั้ง Probiotic ที่ใส่ปากไป แล้วก็อะมิโนไบซีเกรนสองเม็ดใส่ปากไปแล้วก็ดื่มปันนะหนึ่งแก้วตามไปจบแค่นั้นง่ายๆให้ทำแบบนี้ทั้งเช้าและเย็นวันละสองครั้งนะครับวันละสองครั้งแต่ดื่มจะทานตอนหลังอาหารก็ได้บางคนใช้ตัวธัญพืชของผมอยู่แล้วนะครับก็ก็ทานรวมกันไปกับธัญพืชเลยหรือบางคนก็ทานข้าวทานอาหารทานอาหารทั่วไปก็ไม่เป็นไรทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ใช้ Probiotic หนึ่งซองเทใส่ปากอะมิโนไบซีเกรนสองเม็ดใส่ปากไว้แล้วก็ดื่มปันนะหนึ่งแก้วเข้าไปจบแค่นั้นง่ายๆอร่อยมากบอกก่อนอร่อยมากเพราะปันนะเป็นตัวชูรสที่อร่อยมากเขาทำให้รสชาติอร่อย กลมกล่อมออกจะหวานสักหน่อยอมเปรี้ยวนะหวานอมเปรี้ยวแล้วหอมหอมผล Acerola Cherry มากนะครับทุกคนทานปันนะทุกคนพอใจว่าโอ้โหอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากนี่คือส่วนที่เรานำเสนอให้ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้สั่งเอาไปใช้สำหรับในการฟื้นฟูภูมิต้านทานโดยเฉพาะใครป่วยใครเจ็บไข้ด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่ใช้สามตัวนี้นะครับ Probiotic ปันนะครับอะมิโนไบซีเกรนเนี่ยนะครับเข้าไว้เพื่อให้ภูมิต้านทานแข็งแรงเมื่อภูมิต้านทานแข็งแรงแล้วไอ้ส่วนที่มีปัญหาต่างๆก็อาจจะถูกคลายตัวลงไปน่าจะคลายตัวลงไปก็ทำให้ความแข็งแกร่งของเรานั้นสู้กับโรคได้นี่คือส่วนสำคัญของผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณภาพของ Probiotic ชั้นเยี่ยมของเรา คุณภาพของปันนะซึ่งเป็นวิตามินซีจากผล Acerola Cherry ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยทั่วไปไม่มีจำหน่ายเพราะส่วนใหญ่วิตามินซีในประเทศไทยก็จะมีโอเคแล้วมี Acerola Cherry อยู่ด้วยแต่เขาก็ใส่ทั่วพวกสาร ascorbate เข้าไปด้วยก็คือเป็นตัววิตามินซีจากสารเคมี ผสมเข้าไปด้วยนะครับไม่มียี่ห้อไหนเป็นวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับทาง ของซีเคลนนะครับก็เป็นวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สารให้ความหวานในปันนะเป็นสารที่ชื่อว่าซูคราโรสซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็เป็นความหวานที่มีความหวานรสชาติใกล้เคียงกับน้ำตาลมากที่สุดแต่เขาไม่ใช่น้ำตาลดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานจึงทานได้หวานอร่อยชื่นใจทานได้นะครับส่วนตัว แอมโนไบซิเกรนก็จะเป็นวัตถุที่สำหรับเอาไว้ในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ให้กับร่างกายโดยตรงนะฮะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่ต้องการมีสุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์ก็ต้องใช้ตัว แอมโนไบซิเกรนอยู่ประจำอยู่เสมอๆนะครับดังนั้นวันนี้มีโปรโมชั่นทั้งสามตัวนะครับอย่าลืมนะฮะ Probiotic ห้ากล่องปันนาห้ากล่องแถมฟรีแอมโนไบซิเกรนห้าขวดจากราคา หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมจัดเอาไว้ประมาณร้อยชุดนะครับ ประมาณร้อยชุด เอาไว้ท่านผู้ชมไว้ร้อยชุด เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดละ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นงั้นใครที่สนใจก็ต้องรีบสั่งหน่อย เพราะว่าของมีจำกัด ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ และเป็นที่พึงพอใจกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะเสนอนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ